ตอนนี้อยู่ที่โคกหนองนาโมเดลของคุณแหลมชาเคนนะครับ ก็จะมีวิทยากรก็คืออาจารย์พิกุลทอง เป็นผู้ที่จะอธิบายบีฟข้อมูลคร่าวๆให้กับ ท่านผู้ชมได้รับทราบ
ครับในการจัดการพื้นที่โคกหนองนาก็จะมี
อ่ะ
ส่วนที่เป็นโคกนะครับส่วนที่เป็นหนองน้ำแล้วก็มีส่วนที่ทำนา นะครับ ส่วนที่เป็นโคกเราก็จะปลูกป่า นะครับปลูกป่ามีป่าสามอย่างเป็นป่าห้าระดับนะครับทั้งสูงกลางเตี้ยเรี่ยดินแล้วก็ใต้ดินนะครับคำว่าป่านี่นะครับเอาตั้งแต่ต้นไม้สูงลงมาเลยจนไปถึง ออยู่ใต้ดินนะครับ ก็มาจัดการตรงบ่อนะครับ บ่อแล้วก็เลี้ยงปลานอกจากปลาเราจะมี สัตว์น้ำอื่นๆที่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ กุ้งหอยปูปลาสำหรับของผมนี่ใส่ลงไปหมดเลย นะครับ กุ้งก็มี หอยก็มีปลาก็มีกบด้วย นะครับ คลองนะครับ คลองเราจะขุดเป็นคลองไส้ไก่ล่อไปในช่วงด้านล่างนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นหนองธรรมดา นะครับ
อืม
ทีนี้พอเราทำตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้เรา อพออยู่พอกิน นะครับ อยู่แบบสันโดษนะครับ เรามาทำครั้งแรกเลี้ยงปลาก็ได้เบิ้งแย่งปลาได้กินเป็นอาหารพร้อม นะครับ ได้ดูแลดิน จัดการดินโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ
ท่านใดน้ำผ้าค่ะน้ำผ้าบ้าน
เราใช้ ลดการเคมี
หน่วยงาม
นะครับปุ๋ยเราจะทำเอง
อันปัดไปอยู่นั่นปลูกเต็มเลย
นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ
ปลูกเดือน
นอกจากเราทำเองแล้วก็จะมี
แม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวมันกะนั่นดินไส้แล้วเดี๋ยวมันกะเอาเอา
เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ
เอา
อืม
ปุ๋ยเอาขี้งัวไปใส่
อยากจะมาเรียนรู้นะครับ มาคลุกคลีมาดูว่าเรา
เอาขี้งัวไปใส่มันก็
อืม
ทำอะไรบ้างตรงนี้
อืมท่านใดที่สนใจสามารถมาเรียนรู้ได้
ก็ยินดี นะครับ มาเรียนรู้ได้
โอเคครับ
นะครับ ในระยะเวลาสั้นๆคง
อ๋อ
คงพูดให้ฟังไม่หมด
ครับ ถ้าท่านสนใจจริงๆก็มา
ครับ มาครับ
ด้วยตนเองได้
ครับมีการขยายพันธุ์พืช
โอเคครับ
พันธุ์พืชอย่างเช่นมะนาวนี่นะครับ
อืม
<coughs> มะนาวนี่ ที่นี่ไม่เน้นสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่ง
อืม
จะมีประมาณสิบสายพันธุ์นะครับ มีตั้งแต่ลูกเล็กๆเท่าไข่ไก่
อืม อืม
ไปจนถึงลูกใหญ่เท่าส้มโอ
โอ้
นะครับ มีตระกูลเลมอนตระกูลยักษ์ ตระกูลแป้นตระกูลไร้เมล็ด
อืม
นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังเพาะ เพาะพันธุ์ผักหวาน นะครับ ผักหวานป่า นะครับ เพาะเอง นะครับปลูกเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการอยากอยากเอาผักหวานไปปลูกก็สามารถที่จะ
อืม
มาติดต่อได้
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์พิกุลทองมากเลยครับผม
นะครับ ครับ